ดีค่ะ พบกับ Fusion Food Menu อีกแล้วนะคะ by LiEw360 Channel เนาะวันนี้เสนอหยวกกล้วยผัดกะปิกุ้งนะคะ เครื่องปรุงและวัตถุดิบนะคะ ค่ะ พริกแดงจินดานะคะ หอมแดง กระเทียม กุ้งสดนะคะ หมูสับค่ะกะปิกุ้งค่ะ น้ำมันหอย หยวกกล้วยหั่น ค่ะ น้ำมันพืช น้ำปลา ซอสปรุงรส นะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะ มาดูขั้นตอนการทำกัน ค่ะ ขั้นตอนการทำแบ่งเป็น3ขั้นตอนนะคะ คือเตรียมน้ำพริก เตรียมหยวกกล้วย เตรียมปรุงรสชาตินะคะ ค่ะ เตรียมน้ำพริกนะคะ ค่ะ น้ำหอมแดงประมาณ8หัวนะคะ8ลูกเนาะ8หัว8ลูกค่ะ ใส่ลงไปตำนะคะ แล้วก็กระเทียมอีกประมาณ6หัวนะคะ ใส่ลงไปตำให้เข้ากันนะคะ พอกระเทียมกับหอมเริ่มแหลกแล้วเนี่ย เราก็ใส่พริกแดงจินดาประมาณ8เม็ดนะคะ ใส่ลงไปเลยตำให้เข้ากันนะคะ ค่ะตำให้พริกกระเทียมหอมแดงเข้ากันนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะคะ แล้วเรามาเตรียมหยวกกล้วยกันนะ เนี่ยขั้นตอนการเตรียมหยวกกล้วยนะคะ ก็นำตะเกียบหรือที่คีบ ที่มีความยาวพอสมควรเนาะ มาคนๆนะคะ เพื่อคนเอาหยวก เอาใยของกล้วยนะคะ ออกจากตัวหยวกกล้วยนะคะ ให้มากที่สุดเนาะ เพื่อที่เวลาเราทานมันจะได้ไม่ติดกันเป็น ปึกๆเป็นก้อนๆเนาะ โอเค อันนี้เราเตรียมหยวกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูขั้นตอนการปรุงนะคะ ก็คือ ใส่น้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะเนาะ ค่ะ ใส่น้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะ แล้วก็นำพริกที่เราตำนะคะ ใส่ลงไปผัดเนาะ และอย่าลืมเอาเทคนิคเลยนะคะ อย่าลืมเอาน้ำเนี่ยใส่ไปในครกที่เรา ตักน้ำพริกออกมาสักครู่นะ ใส่ทิ้งไว้ แล้วเราก็มาผัด พริกที่เราตำเนี่ยให้หอม นะคะ แล้วก็นำกะปินะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลย ผัดให้หอมเหมือนกัน ค่ะ ผัดกะปิให้เข้ากับพริกนะ ให้หอม เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็นำนะคะ นำน้ำที่เราใส่ไว้ในครกเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอามาเทใส่เลยนะคะ ก็คือนำน้ำล้างครกมาใส่นะคะ แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเนาะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรานำหมูสับนะคะ นำหมูสับที่เราเตรียมไว้นะคะ ประมาณ150 กรัมนะคะ หมูสับใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ให้หอมเลย ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว โอเค หมูสับเข้ากับพริกดีแล้วเนี่ย เราก็นำกุ้งนะคะ ประมาณ 150 กรัมนะคะ ใส่ลงไป หรือประมาณ 10 กว่าตัว แต่จำไม่ได้ว่ากี่ตัว <laughs> ผัดให้เข้ากันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าชอบมากก็ใส่เยอะหน่อยแล้วกันเนาะกุ้ง ค่ะ ผัดให้เข้ากันเป็นแบบนี้นะ หน้าตาก็จะดูน่ารับประทานแล้วแหละ แล้วก็ นำหยวกกล้วยที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ เป็นท่อนๆเล็กๆเนาะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปผัด ให้เข้ากัน แต่มันต้องรีบผัดนิดนึงนะ ไม่งั้นมันจะดำอ่ะ อย่างของหลิวอ่ะ กระทะมันเล็กมากไปนิดนึง <laughs> ไม่นิดนึงอ่ะ เล็กมากเลยอ่ะ อยากให้คนซื้อกระทะใบใหญ่กว่านี้นะ นี่ ค่อยๆผัดนะคะ อย่างหลิวต้องค่อยๆผัดเลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหกหมดเลยอ่ะ เพราะว่าคนซื้อกระทะซื้อให้เล็กมาก โอเค ค่อยๆผัดนะ แต่ยังไงหยวกกล้วยมันจะยุบตัวอยู่แล้วเนาะ เวลาเราผัดนิ่มแล้วอ่ะ มันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ แต่มันก็จะมีดำมั่งนะ อย่างที่หลิวบอก ถ้ากระทะใหญ่มันอาจจะไม่ดำ เพราะว่า ความร้อนเนี่ยมันทั่วถึงได้รวดเร็วเนาะ แต่ของหลิวกระทะมันเล็กอะค่ะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ เรามาปรุงรสกันด้วยน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะนะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ ตาม ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลมะพร้าวเนาะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะ น้ำตาลมะพร้าวเนาะ 1 ช้อนโต๊ะ หรือถ้าเกิดบ้านใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะ ไม่ว่ากันค่ะ ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ค่ะ ผัดให้เข้ากัน ค่ะ นี่ เรามาลองชิมรสชาติกันนะ ว่าอร่อยไหม สำหรับหลิวอะ อร่อยแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆชอบรสจัดจ้านกว่านี้ก็เพิ่มเติมทุกอย่างได้เลยนะคะ ตามใจชอบเลยนะ อันนี้ของหลิวนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ หน้าตาแบบนี้เลย นี่ อย่างนี้ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะ รสชาติของผัดหยวกกล้วยใส่กะปินะคะ ก็จะมีเค็มและมีกลิ่นกะปิเนาะ แล้วก็หวานนิดหน่อยนะคะ พอประมาณรสเผ็ดนิดหน่อยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ ยังไงรบกวนฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าชอบ